สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ได้มาตามทุ่งนานะครับ ประสิทธิ์โชว์ประสิทธิ์ เขียวสง่า วันนี้ก็นึกถึงนะฮะพูดถึงความรักนาสาว ระยองกับหนุ่มสุพรรณนะฮะนี่ เดี๋ยวฟังเพลงกันนะครับ ข้าวกำลังออกรวงคิดถึงพุ่มพวงพุ่มพวงของพี่ หนุ่มสุพรรณบุรีทำนาหน้าตามองครำ ลงรักสาวระยองหัวใจพี่มองเพราะรักคนงาม พี่จึงเฝ้าติดตามน้องรามน้องคงนายคนจน พี่เป็นคนทำนาเพราะรักแก้วตาพี่อุตส่าห์ดันดน เมตตาพี่สักคนเถิดนาน้องยาคนสวย พี่หวังร่วมชีวา ตามหาเมตตาพี่ด้วย สาวระยองคนสวยร่ำรวยพี่จึงต้องช้ำใจ โอ้สาวระยองโปรดมองหนุ่มสุพรรณบ้าง ปล่อยให้พี่ฟันค้างฟันค้างเพราะพี่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาพี่ไร้เงินตรารถเก๋งคันใหญ่ คนจนมีแต่ใจ น้ำใจให้สาวระยอง ลมหนาวสาโชยมาคิดถึงกันดาน้ำตาพี่หลัง บ้านเราไกลกันจังน้องนางพี่ต้องมนมองพี่อยู่ถึงสุพรรณ น้องนั้นอยู่ถึงเมืองระยอง หัวใจพี่ไฟปอง รักสาวระยองคนสวย โอ้สาวระยองโปรดมองหนุ่มสุพรรณบ้าง ปล่อยให้พี่ฟันค้างฟันค้างเพราะพี่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาพี่ไร้เงินตรารถเก๋งคันใหญ่ คนจนมีแต่ใจ น้ำใจให้สาวระยอง ลมหนาวสาโชยมาคิดถึงกันดาน้ำตาไหลหลัง บ้านเราไกลกันจังน้องนางพี่ต้องมนมองพี่อยู่ถึงสุพรรณ น้องนั้นอยู่ถึงเมืองระยอง หัวใจพี่ไฟปอง รักสาวระยองคนสวย ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับโชคดีมีสุขครับสวัสดี